ก็ไม่เยอะเธอมีน้อยอะแค่เนี้ยเธอก็ถอยยังไงยังไงละมาบอยแค่คนเชียร์เธอบ้างไหมมีอะไรก็เปล่าเปล่าลุกขึ้นมาเลยก็พูดเลยได้ไหมก็เธอน่ะแค่แค่ที่ปากแต่ที่ใจเธอยังไง เนี่ยคนไม่ใช่ปลาแค่มาจ้องตาแป๊บเดียวอาจได้ไหมน้อง รักเอ่ยไม่เคยจะได้ลองถ้ามัวนั่งมองแล้วมันจะคลิกได้ไง ลองจีบดูก่อนก็ได้ ไม่เอาไม่เอาอย่าฟอร์มก็เธอนั้นมัวแต่อ้อมฟอไปถึงไหนอะลองจีบอีกหน่อยเถอะนะ
นิดเดียวนิดเดียวไม่ไกล
ที่ทำมันเกือบจะใช่เกือบจะใช่เกือบจะใช่ให้เธอมั่นใจได้ป่ะ
ขอต้อนรับวง Sound Cream ครับ
ตายแล้วตายแล้ว
วันนี้นะครับเรามีคุณแม่ผู้ปกครองมาดูแลน้องด้วย
ไม่ใช่
หนูเป็นแม่ของ Sound Cream หรือว่าอะไรลูก
พวกฉันเป็นอาจารย์เลคเชอร์มา
เอาเหรอเป็นอาจารย์
วันนี้อาจารย์จะมาบอกเรื่องเลคเชอร์นะ
คุณแม่น้อง Sound Cream Sound Cream มาหาคุณแม่ลูก
หนูลูกทำไมไม่ไปรายการอื่นค่ะ นี่มาตรงนี้นี่กูแก่เลย
พี่อ้นบอกว่าอะไรวะพี่อ้นบอกว่าทำไมพวกเขาไม่มาวันที่กูไม่มาวะ
หนู
ไม่ได้
Sound Cream เนาะทำไมหนูเอาเสื้อในมาใส่ข้างนอกแล้วลูกเอ้ย
เสื้อในครับ
เขาเป็น
แฟชั่น
ออกกำลังกายค่ะ
อ๋อชุดออกกำลังกาย
สปอร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้คุยกับกิฟว่าทำไมตอนที่เราอายุเท่าเขาเราก็ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้
คุณใส่เกงอะไรอ่ะคุณใส่เสื้อผ้ายังไง
ใส่กางเกงวอร์มกับเสื้อปิดคอ
ตอนนั้นหน้าเรายังไม่ใช่อย่างนี้ด้วยหน้าเราไม่ใช่แบบน้องไอ้น้องแนะนำตัวมา
แนะนำตัวหน่อย
ตัวก่อนลูก
ค่ะลิตาค่ะ
ลิตาลูก
อลิสค่ะ
อลิส
มิมี่ค่ะ
มิมี่ดีนะครับ
ลูกแก้วค่ะ
หนูมารวมตัวกันได้ยังไงเป็น Sound Cream ได้ยังไงอะคะ
ก็พวกเรานะคะก็เกิดจากการแบบออดิชั่นกันเข้ามา ก็แต่ละคนก็ค่อยๆเข้ามากันทีละคนเรื่อยๆ
มารวมตัวกัน
ใช่ค่ะ
จนเมื่อกี้เป็นชื่อเพลงอะไรนะ
ลองจีบดูก่อนก็ได้
ลองจีบดูได้
ลองจีบดูไหนหนูเต้นยังไงหนูเต้นไงหนูสอนสิลองจีบดูก่อนก็ได้ทำไงอ่ะ
ลองจีบดูก่อนก็ได้
นี่ผัวจะไม่อยู่ผัวจะไม่อยู่คืนนี้ลองจีบดูก่อนไม่ได้
หนูจะเต้นทุกพยางค์เลยเหรอลูก
ไม่ได้อะ
ลองจีบดูก่อนก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย
เพราะมันแค่ก้าวนิดเดียวเองแค่ลองจีบแล้วก็เปลี่ยนได้
ทำไมคุณกระดกเยอะกว่าน้อง Sound Cream อะครับคือ
เพราะว่า
ดิฉันรู้ว่าทำไมต้องชื่อ Sound Cream
เออ Sound Cream
Sound Cream เพราะอะไร
Sour Cream มามันมาจากชื่อขนมค่ะ เป็นชื่อรสชาตินะคะ รส sour cream เนี่ยเราอาจจะเห็นตามขนมต่างๆ ก็คือมันจะมีความละมุนแต่ว่าไม่เลี่ยน ก็เหมือนกับพวกเราที่เหมือนแบบเป็นผู้หญิงสี่คนนะมีความแบบกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบหวานจนเลี่ยนแบบเฮ้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรออ๋อไม่ใช่ว่าหวานขนาดนั้นมีเปรี้ยวๆมีหลายรสชาติ
น่าชิมน่าชิมน่าชิม
ยังมีความซนๆอะไรอย่างนี้ปนอยู่
แล้วหนูบอกใครลองจีบดูก่อนก็ได้ เราสื่อสารกับใคร
สื่อสารกับใคร
ก็กับหลาย ๆ คนนะคะ
เตรียมตัวนานไหมเตรียมตัวนานไหมซิงเกิลนี้อัลบั้มนี้เตรียมตัวนานไหม
ถ้าซิงเกิลนี้อะค่ะก็เราเตรียมตัวกันมาตั้งแต่เมษาปีที่แล้ว และที่จริงก็ MV เราที่จริงจะต้องออกปีที่แล้วแหละ ใช่ค่ะ แต่ว่าก็เลื่อนมาออกตอนนี้
มีรถขับยังลูก มีรถขับยัง
อะไรเขามารถตู้
มาตู้
เขามารถตู้เขาแบบเป็น
ผ่อนหมดหรือยัง
เขาสวยอะเขา
ให้น้องฝากผลงาน
ฝากผลงานดีกว่าครับผม
ค่ะ
ค่ะ ก็สามารถที่จะโหลดได้นะคะ ที่ดอกจัน1234949 ค่ะ แล้วก็มีใน JOOX แล้วก็ iTunes ด้วยค่ะ ในวันที่ 30 ค่ะ จะโหลดได้
มีหลายเพลงเลยใช่ไหม
มีเพลงเดียว
ตอนนี้เพลงเดียวก่อน
ใช่ค่ะ
อยากโหลดหลายเพลงอะอยาก
หนูคง
เพลงเดียวก่อน
ไว้ให้เป่าเปามาแทรกตรงกลางอยู่ด้วยได้
ถ้าเป่าไปอย่างนี้ได้ไหม happy ไหม
ได้ไหมแล้วเปาแบบอ้วนๆลองจีบดูก่อนแล้วพุงใหญ่อะได้ไหมได้ไหม
ต้องยืน
มาเพราะว่าลูกพี่ก็ใส่เซ็กซี่แบบนี้เหมือนกันลูกพี่ชอบแบบนี้
หนูตามอยู่หนูตามอยู่
ด้วยหนูติดตาม
เห็นไหมแฟนคลับเปา
เพราะว่าลูกพี่ชอบมากเลยเอ็กซ์นี่พ่อไม่อยู่ด้วย
จริงติดตามได้นะคะ Sour Cream
เดี๋ยวคุยต่อกันในไลฟ์นะครับผมเรายังไม่ให้เขากลับไปไหนนะฮะ